ครับนี่เป็นการรายงานเหตุการณ์สถานการณ์เรือน้ำตาลล่มที่ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะฮะ ตอนนี้ส่งกับผลกระทบมาถึงจังหวัดปทุมธานีแล้วโอ้โหแล้วมาถือว่าระยะทางนี่หลายสิบกิโลนะ นี่ส่งผลกระทบมาถึงวัดสันเจ้าจังหวัดปทุมแล้วตอนนี้ ประชาชนที่อยู่แถบนี้ที่อาศัยอยู่แถบนี้นะก็เริ่มออกมาหาปลากันแล้วฮะ มากน้อยแค่ไหนมาดูกันนะฮะ บอกว่าปลาที่ลอยเนี่ยสังเกตนะฮะปลาที่ลอยเนี่ยเป็นพวกปลาหายากทั้งนั้นเลย เป็นพวกปลาลิ้นหมาปลาม้าปลากดคังแล้วปลากดคังนี่ที่เขาได้กันนี่ตัวหนึ่งประมาณ สามสิบสี่สิบ โลอย่างปลาม้านี่ตัวหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าโลเป็นปลาที่ตัวใหญ่ๆอยู่น้ำลึกๆทั้งนั้นเลยเขาไม่สามารถทนต่อ สภาพแบบนี้ได้นะเขาถึงได้ลอยขึ้นมา นี่แล้วนี่ก็เป็นพี่น้องประชาชนนะ ผมอยากจะบอก นะนะชาวสยามฟิชชิ่งเลยนะว่า โอ้โหปลาหายากพวกนี้ใช้เวลานานมากกว่าจะโตมา นี่ก็นี่ฮะที่ออกมาหาปลา ส่งผลกระทบอย่างแรงมากนะครับ ดู แล้วไม่รู้ว่าจะใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนี่นานมากแค่ไหนนะ รวยกันเป็นแถวนะช่วงนี้ ถึงเวลารวยกันเป็นแถวหาปลา เวลากอบโกยแล้วรวยแล้ว ปลาก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ
บ้ามันใช้แห
ดูนี่ ดูนะฮะปลาลอย ตายอย่างไอตัวที่ตายตัวนี้ก็เป็นปลากดนะ เป็นปลากดเลย
รักกระจูบไม่รักกระจูบ
ตายกันเยอะแยะ
อะไรอ่ะ นี่ไง
ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานอีกรูปแบบหนึ่งแต่เป็นความเครียดและความทุกข์ของพี่น้องชาวสยามฟิชชิ่งของพวกเราเรานะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้โอกาส จะมางัดจะมาตกปลาตัวใหญ่ๆนี่อีกได้อีกเมื่อไหร่นะ
เฮ้ยพวกปรากฏตัวยี่สิบโลอ่ะ ตัวที่ไหนไม่รู้ใส่ใส่ตรงลากไปตัวเบลอ
อืม
ไม่ยิงลงไปอุ้มเลย
อืม
เนี่ยตรงประตู
นี่เห็นไหมฮะ
ประตูน้ำตรงตรงบ้านตึกนู่นน่ะ
เป็นโอกาสเลยในการหาปลา วิกฤต สุดยอดเลยฮะ
อยู่เสื้อวินไม่อยู่
เออ ดู
เสื้อนี้
เอาละ
เสื้อวินไม่มี
ยังไงก็ส่งแรงเชียร์แรงใจนะให้
กูก็จอดอยู่น่ะ
ฝ่ายภาครัฐช่วยกันแก้ไขวิกฤตการณ์นี้ให้กลับคืนมาให้ดีเร็วที่สุดนะ
นี่เขาจับเหงือกอุ้ม
บอกเลยว่า ส่งผลกระทบตอนนี้ที่ไล่จากรายงานข่าวนี่ถึงจังหวัดนนทบุรีแล้วนะฮะ
กระดองมึงดิสองตัว
โอ้
ไหน
ยังไงฝากไปดู
น่าจะแพลว
เห็นไหมฮะนู่นปลาเขาตัวนี้ สิบกว่าโลได้อยู่ฝั่งนู้นมองเห็นไหมเอ่ยผมก็พยายามจะซูมไม่เห็นนะเห็นไหมเอ่ยอยู่ลิบๆนู่นนะ ก็เดี๋ยวผมตามข่าวไปดูให้เลยดีกว่าเดินไปดูเลย ได้ขึ้นมาละ
นั่นน้อยอ่ะนะ
เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมตามไปดูเลย ได้กัน รวยฮะช่วงนี้ ผมจะรายงานไปเรื่อยๆ นี่ เหตุเกิดตรงนี้แล้ว ประตูน้ำหน้าบ้านผมเอง นี่บ้านผมอยู่นี่ครับ เป็นไง ดูนะได้กันเยอะแยะหมดเลย คนพี่น้องประชาชนนี่ตอนนี้บอกตรงว่าฝนตกอยู่นะครับ ผู้คนก็ไม่ถอยนะฮะ ไม่ถอย ดูฮะคนละถุงสองถุง นี่ถือว่าช่วงนี้ปลาเริ่มลดน้อยลงแล้วนะเนื่องจากฝนมันตก มันก็เพิ่มน้ำแล้วเพิ่มออกซิเจน ลงไปในน้ำได้เยอะ ช่วงประมาณสักตีสองถึงตีสามนี่ ถือว่าบอกว่ารวยกันเป็นแถวเลย ได้กันเยอะมาก นี่ฮะ เป็นยานพาหนะ ที่แห่มาลุมจับกัน ผมพาไปดู กิโลอ๋อ โชว์หน่อยโชว์หน่อยลงเว็บลงเว็บ
ถ่ายรูปเลยนี่ถ่ายรูปเลยนี่
<laughs>
โชว์หน่อยฝีมือเฮ้ยยาวแผลโชว์เว้ย
กิโลกิโล
ไอ้เหี้ยแผลเบอะเลย
อุ้ย กิโลเอ่ย
ไม่ตั้งไม่
โอ้ยตาช่างรับได้แค่เจ็ดกิโล
สิบโล
สิบโลอัพอะครับตัวนี้
โลจะโดนเหรอ
เกิน
เพื่อนผมเองฮะคนนี้ บอกเลยว่า
เอาไงวะ
เป็นโอกาส เป็นโอกาสรวยกันแล้วครับช่วงนี้พี่น้อง
ที่ว่าน้ำชัยแกยิงได้
เกินว่ะ
นี่ ตัวนี้น่าจะดูแล้วคร่าวๆนะครับน่าจะประมาณสิบห้าโลได้ นี่เป็นปลาเค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาจีน
ลื่นนั่นน่ะ
นี่ปลาจีนเลยครับ
เกินกิโล
ออกมาหาตั้งแต่กี่โมงโอ้
เมื่อกี้ยังเมื่อสิบนาทีที่แล้ว
โอ้โหสิบนาทีดูได้ได้แล้วแล้วคิดดูมีผู้คนออกมาหากันตั้งแต่ตอนประมาณสักตีสองตีสามนะครับ ฟันกันคนหนึ่งเป็นร้อยโลข่าวล่าสุดที่แจ้งแจ้งแจ้งผมมาบอกว่า แถบสามโคกนี่ได้ปลาปลากดไปสามสิบโลได้ โอ้
เอกทำงานแล้ว
รวยกันเป็นแถวผมจะรายงานไปเรื่อยๆเลยนะ รายงานสดจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ดูฮะตอนนี้พี่น้องประชาชนก็แห่มารุม โอเคครับเดี๋ยวไงผมจะรายงานเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
ตัดขึ้นเลยนะ